สวัสดีครับ พบกับร้านติดตั้งยางขอบประตูกันเสียงรถยนต์นะครับ วันนี้ก็จะติดตั้งของ Mu X นะครับ Mu X ปี สองพันสิบหก นะครับ รุ่นนี้ ก็จะเปลี่ยน ยางฝาท้ายนะครับ ยางฝาท้ายรุ่นนี้เราเปลี่ยนที่ราคา แปดร้อย บาทนะครับ ยางฝาท้ายที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่ก็จะเป็นยางที่มีนวม หนาแล้วก็โป่งกว่าเดิมนะครับ มันก็จะช่วยทำให้การปิดฝาท้ายแน่นขึ้นนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ ลดเสียงจากภายนอกเข้าห้องโดยสารนะครับ ส่วนยางขอบประตูนะครับ รุ่นนี้เราเปลี่ยนอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเสียงภายนอกเข้าห้องโดยสารนะครับ ก็มาเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนและเห็นผลชัดเจนนะครับ เสียงก็จะลดลง ไปเยอะพอสมควรนะครับ หรือลูกค้าท่านใดจะสั่งไปติดตั้งเองก็สั่งได้นะครับ เพราะว่าสามารถติดตั้งเองได้ครับ การติดตั้งก็ไม่ยากครับผม รุ่นนี้ติดตั้งง่ายครับ เราก็ส่งให้นะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยครับผม ร้านอยู่ที่ซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับ ตลาดศรีวลีพลาซ่านะครับ ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ
มีคนเที่ยวยังถามนะว่าขึ้นไปได้ไหมขนาดมาร์คก็ยังขึ้นไปนั่งของแม่สอดกันเลย